ยิวฉัตรมงคลออกมาโพสต์แล้ว ลั่น โคตรมีกรรม ยิวฉัตรมงคลเคลื่อนไหวแล้ว โพสต์ถึงสาวเจนนี่สั้นๆ แต่อ่านแล้วสะเทือนใจมากๆ เป็นประเด็นร้อนที่ทุกคนค่ะต่างจับตารอดูว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร เกี่ยวกับประเด็นของคู่แม่ลูก เจนนี่รัชนก และแม่เกด ที่ล่าสุดค่ะหนุ่มยิวฉัตรมงคล สามีของสาวเจนนี่ ได้มีการเคลื่อนไหว ออกมาแชร์โพสต์เจนนี่ที่โพสต์ว่า รถเบนซ์ซื้อให้คันแรกวันเกิดราคาไม่ถึงล้าน มีปัญหาเพราะเป็นรถมือสองก็คืนบริษัทไปแล้ว เจนนี่เลยให้แม่เลือกว่าจะให้เจนนี่ซื้อรถไฟฟ้ามือหนึ่งให้ หรือจะเอามินิคูเปอร์ไปใช้แทน ซึ่งมินิเป็นรถที่แม่กับแฟนเก่าแม่ซื้อในนามบริษัทได้หมดถ้าสดชื่น และเจนนี่รับภาระผ่อนเองมาตลอด หลังจากที่แม่เอาไปจำนำสองครั้ง เจนนี่ก็ไถ่กลับมาทั้งสองครั้ง และเห็นว่าครั้งนี้แกไม่มีรถใช้ เลยให้กลับไปใช้อีกรอบ เพราะอยากให้แม่มีรถขับ แต่ที่ไม่โอนเป็นชื่อแม่ เพราะกลัวจะเกิดเหตุการณ์เดิมๆขึ้น โดยหนุ่มยิวค่ะได้มีการแชร์โพสต์นี้ระบุข้อความเพิ่มเติมว่า คนคนหนึ่งจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ เกิดมาครั้งนี้เจนนี่โคตรมีกรรม ซึ่งงานนี้ค่ะเหล่าบรรดาชาวเน็ตนั้น ต่างเข้าไปร่วมกดไลค์และโพสต์ให้กำลังใจสาวเจนนี่กันเพียบเลยทีเดียว